ผีกระหัง หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่า ผีกระหาง ผีไทยอีกประเภทหนึ่ง ที่คนไทยรู้จักกันมาเป็นอย่างดี เคียงคู่กับผีกระสือ ที่มาของผีกระหังนั้นไม่แน่ชัด เหมือนกับผีกระสือ แต่เชื่อกันว่าถิ่นกำเนิดมาจากประเทศเขมร แล้วมีความเชื่อดังกล่าวค่อยๆเข้ามาในประเทศไทย จากความรุ่งเรืองของอาณาจักรเขมรในอดีต เชื่อว่าผีกระหังมักเห็นในภาคอีสาน แต่เนื่องจากผีกระหังไม่ค่อยปรากฏตัวให้เห็นบ่อยนัก ทำให้มันกลายมาเป็นหนึ่งในปริศนา ผีกระหังเป็นภูตพรายประเภทหนึ่ง ที่มีนิสัยค่อนข้างรักสงบ และยังไม่เคยมีการบันทึกว่าพวกมันทำร้ายมนุษย์แต่อย่างใด ในตอนกลางวันมันจะใช้ชีวิตเหมือนกับคนธรรมดาทั่วไป แต่เมื่อตกกลางคืนมันจะกลับคืนร่างเดิม ผีกระหังนั้นออกหากินในตอนกลางคืน ชื่นชอบการกินของโสโครก เช่น อุจจาระ รกของเด็ก ของสดๆคาวๆ เลือดสดๆ เหมือนกับผีกระสือ เชื่อกันว่าผีกระหังเกิดขึ้นมาจากคนที่เล่นคุณไสย จนอาคมแก่กล้า แต่กลับไม่สามารถควบคุมได้ จนกระทั่งเกิดการของเข้าตัว ส่วนสาเหตุที่ทำให้ไม่สามารถควบคุมได้นั้น มักเกิดจากการผิดครู ผิดคำมั่นสัญญากับผู้มอบวิชาให้ ทำให้กลายสภาพเป็นผีกระหังไปในที่สุด การที่จะดูว่าใครเป็นผีกระหังนั้น จะดูกันที่ก้น เพราะเชื่อว่าจะมีหางโผล่ออกมา ทำให้คนที่เป็นผีกระหังจะมีความห่วงก้นมากจนผิดปกติ เพราะกลัวว่าถ้าหากถูกใครลูบก้นเล่น จะบังเอิญไปเจอหางเข้า จนทำให้ล่วงรู้ว่าตนเป็นผีกระหังนั่นเอง การตรวจสอบผีกระหังอีกวิธีหนึ่งคือ เมื่อคนที่เป็นผีกระหังดวงตาต้องกับแสงไฟ จะสะท้อนกลายเป็นสีแดง ต่างจากดวงตาของสัตว์ป่าทั่วไปที่เป็นสีเขียวหรือสีฟ้า นอกจากนี้ คนที่เป็นผีกระหังจะหวั่นกลัวแสง แสงสว่างจ้ามากๆ ครั้งหนึ่งมีเรื่องเล่าจากยายจิ๋วที่เคยพบเจอผีกระหังเมื่อหลายปีก่อน ในสมัยนั้นยายจิ๋วอายุเพียงสี่สิบปี แกมีลูกสาวสองคน ลูกชายหนึ่งคน ส่วนสามีแกนั้นเป็นตำรวจ ยศไม่ใหญ่โตอะไรมากนัก ยายจิ๋วแกเป็นแม่ค้าขายขนมตาล บ้านของแกนั้นจึงมีแต่ต้นตาลจำนวนไม่น้อย ประมาณดูน่าจะหนึ่งไร่กว่าๆ สมัยก่อนบ้านส่วนมากเป็นบ้านทรงสูง ใต้ถุนสูง หลังคาหน้าจั่วเป็นไม้แผงรูปสามเหลี่ยม ชายคายื่น ชานเรือนกว้างขวาง เด็กๆวิ่งเล่นได้สบายๆ ใต้ถุนใช้เป็นที่เก็บข้าวของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวี กระบุง กระชอนกรองกะทิ กระด้ง และอื่นๆอีกเยอะมากๆ ส่วนของนอกชานบ้าน ตรงที่เดินไปทางห้องน้ำ ใต้ถุนจะเป็นน้ำคลำ เพราะว่าล้างจานซักผ้าตรงทางเดินไปห้องน้ำตรงนั้น ห้องน้ำสมัยนั้นยังอยู่นอกตัวบ้าน ซึ่งเป็นส้วมซึมและมีกลิ่นโชย ไม่น่าพึงประสงค์สักเท่าไหร่ จึงต้องสร้างห่างจากตัวบ้านประมาณร้อยเมตร บ้านของยายจิ๋วตอนกลางคืน เสียงจะเงียบสงัดมาก จะมีแต่เสียงหรีดหลิ่งเลไลเท่านั้นที่ร้องดังระงมไปทั่วทั้งดงตาล ชาวบ้านส่วนมากจะปิดไฟนอนตั้งแต่ประมาณทุ่มครึ่ง ตอนนั้นบ้านไหนมีทีวีก็ถือว่าร่ำรวยสุดๆ บ้านส่วนมากจะเปิดรายการวิทยุต่างๆฟังซะมากกว่า จึงไม่จำเป็นต้องเปิดไฟ มองไปทางไหนก็จะมืดสนิทไปหมดทั้งหมู่บ้าน วันหนึ่งเวลากลางคืน มีศพคนตายของคนในหมู่บ้าน ยายจิ๋วและลูกๆ เดินเท้าไปร่วมงานศพ พร้อมกับสามีที่เป็นตำรวจ พอพระสวดเสร็จก็พากันเดินกลับมา พอมาถึงบ้าน ลูกสาวคนโต รู้สึกปวดฉี่มาก จึงรีบวิ่งขึ้นไปบนบ้าน มุ่งหน้าตรงไปเข้าห้องน้ำทันที โดยไม่ทันได้เปิดสวิตช์ไฟ แต่ว่าพอเปิดประตูห้องน้ำเท่านั้น ลูกสาวคนโตก็ต้องกรี๊ดดังสนั่น ลูกสาวคนโตของยายจิ๋วล้มลงกับพื้น นอนหลับตาปี๋ สามีที่เป็นตำรวจรีบวิ่งเข้าไปดูและถามว่าเป็นอะไร ลูกสาวก็ชี้มือไปในห้องน้ำ แล้วก็เอาแต่พูดว่าผี ผี หลังจากนั้นหลายวันเธอจึงกล้าเล่าให้ยายจิ๋วฟังว่าสภาพผีตัวนั้นมันเป็นยังไง เธอบอกว่ามันเป็นชายแก่หน้าตาดูไม่ได้เลย ดวงตามันแดงก่ำ ขอบตามันดำลึกโบเหมือนคนไม่ได้นอนมาเป็นปีๆ มันไม่ได้ใส่เสื้อผ้า ตอนที่เห็นมันกำลังก้มลงเลียขอบชักโครก พอเห็นมันรีบกระโดดออกตรงช่องสังกะสีด้านบนทันที หลังจากนั้นไม่นานเรื่องราวก็เริ่มเงียบสงบลง ในตอนดึกสงัด ยายจิ๋วลุกออกจากมุ้งกำลังจะเตรียมปอกลูกตาลเพื่อทำขนมขาย แกเดินไปฉี่ที่ห้องน้ำนอกตัวบ้าน แต่ด้วยความที่กลั้นฉี่มานาน คิดแล้วเดินไปไม่ถึงห้องน้ำแน่ๆ แกจึงยองๆฉี่ผ่านร่องกระดานไม้ แกบอกว่านั่งฉี่อยู่ สายตาก็ลอดมองกระดานไม้ลงไปที่ถุนบ้าน วันนั้นแสงจันทร์สว่างพอสมควร เห็นคนกำลังเอามือลองฉี่ของแกซดกินอย่างเอร็ดอร่อย แววตามันจ้องมองยายจิ๋วอย่างเขม็ง แกรีบร้องเรียกสามีที่เป็นตำรวจ ขณะที่สามีแกถือปืนแล้ววิ่งออกมาดู มันก็กระโจนแผวลับหายไปทางดงตาลหลังบ้าน ตอนนั้นสามีแกและลูกๆเดินลงไปดูที่ใต้ถุนบ้าน ก็เห็นเป็นรอยเท้าของคน เดินวนเวียนไปวนเวียนมารอบๆบ้าน จากวันนั้นจนวันนี้ก็หลายสิบปีแล้วครับ ยายจิ๋วเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กๆ และทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าผีกระหังนั้นเป็นใคร และเป็นผีกระหังจริงๆหรือเปล่า ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ